ไปพูดคุยกับพี่วิกิตธีระวรรณรัตน์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่วิกิตสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับพี่วิกิตครับถามก่อนเลยครับมองภาพรวมตลาดทั้งสัปดาห์นี้เป็นยังไงฮะยังดูดีอยู่ไหมครับ
ซอยมันลึกนะ
อ่
อืม
<laughs>
า
อ่ะ
เดินไม่ถึงปากซอยสักที
นั่นน่ะสิ
อืมครับใช่
1,500 ผมก็กะว่าจะถึงเร็วๆสักทีนะ แต่ไม่เป็นไรครับนะ สังเกต คุณเอกคุณออสก็เห็นนะว่ารอบนี้เนี่ย คือหุ้นที่ขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่ไม่กี่ตัว
ใช่
ใช่ครับ
แต่หุ้นที่ขึ้นก็จะเป็นหุ้นที่เขาเรียกว่ามีผลกับดัชนี เหมือนจงใจจะดันดัชนี TFEX ดัชนีหุ้น ดัชนี SET ใหญ่อย่างเดียวเลย
ครับ ครับ
นะครับดันมาเริ่มตั้งแต่กราฟนะ แล้วก็มาในส่วนของตัวเดลต้า
อืม
นะ
อืม
ครับ
ครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นที่มันมีอิทธิพลกับดัชนีและ lead ตลาดขึ้นไป ส่วนที่เหลือก็ช่วยกันประคอง ไม่ว่าจะเป็นธนาคารพาณิชย์ค้าปลีกและหุ้นใหญ่ตัวอื่นๆนะซึ่งมันก็ดูทรงมาแบบนี้เนี่ยผมว่า
ครับ
นะเดี๋ยวรอนะ ซอยอาจจะลึกหน่อย
อื
ค่อยๆเดินขึ้นไป
อืม
ม
นะครับ ก็อาจจะไม่ถึงกับว่าเรียกวินมอเตอร์ไซค์ไปส่งหน้าปากซอยได้เร็วนะ แต่ก็ค่อยๆไปก็ดี อ่ะทีนี้ตลาดเอายังไงต่อนะครับ ผมว่าแน่นอนแหละ หลายคนคงจะ ขายหมูกับตกรถหุ้นกราฟหุ้นอินทัช
อืม
อ่า
นะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่ามีเป็นส่วนใหญ่ แต่ส่วนที่มีอยู่ก็โชคดีกันไปก็ถือไปนะครับแต่ไอ้คนที่ไม่มีผมว่าน่าจะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
แล้วเขาคงจะมองแหละว่าเฮ้ยฉันจะซื้ออะไรดี
นั่นน่ะสิ
นะผมว่าเป็นพฤติกรรมปกตินะของนักลงทุนว่าในเมื่อขายไปแล้วหรือไม่อยากไล่หุ้นหุ้นล่างๆน่าซื้อหลายตัวถูกมาก แต่พอดีว่าซื้อไปแล้วอาจจะโดนปูนใหญ่อย่างเงี้ยป
อืม
อืม
ครับ
ตท. G
ใช่ครับปท
อ่ะ
GC
ครับ
ที่ลง
พี่วิกิตครับ
ครับได้ยินไหม
ได้ยินแล้วครับเมื่อกี้หายไปครับ
เมื่อกี้หายไปช่วงปตท GC ครับพี่
เช่นเดียวกัน
คือม
การเรียันการ
น unknown factor มากเลยอ่ะคือไม่รู้ว่าไอ้สเปรดปิโตมันจะฟื้นกี่โมง
สอนของนักศึกษา
ครับ
เศรษฐกิจโลกจะเป็นยังไงสำรองจะมีอีกหรือเปล่าตั้งด้อยค่าอีกไหม
อืมอืมอืม
คือมันก็เลยทำให้หุ้นมันเป็นทรงแบบนี้นะครับและยิ่งไปฟังในกลุ่มปตกลุ่มปูนใหญ่พูดถึงธุรกิจปิโตแล้วนี่โอ้ยิ่งอาการหนักเลย
อืมครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันก็หลายคนบอกเฮ้ยน่าซื้อถูกมันแต่มันไม่เข้าธีมไงผมกำลังจะบอกว่า
ครับ
โอเคตลาดตอนนี้มันลงมาในระดับตรงนี้นะครับหุ้นหลายตัวเนี่ยถูกแล้วบางตัวก็ถูกเรื้อรังแต่ว่า มันต้องดูด้วยนะครับว่ามันอยู่ในกระแสที่มันพอจะแบบฟื้นได้ไหมนะซึ่งผมว่ารอบนี้ มันมีกระแสเข้ามาอยู่หลายๆตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะพร้อมเล่น แต่ให้เวลาเขาหน่อย
อืม
นะยกตัวอย่างก็ได้ครับอย่างก่อนหน้าเราเล่นกันมาเพลินๆเลยนะ Data Center แต่ว่าโอเคกราฟเนี่ยเข้าใจได้ เนี่ยอินทัชเข้าใจได้เขาก็มีของเขาเองอยู่แล้วนะ แล้วก็ เราก็จะเห็นว่าไอ้ธีมพวกนี้มันก็ดันในหลายๆตัวมันขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งหุ้นเล็กหุ้นน้อยมันก็เกี่ยวนะอย่าง Insect อย่าง โกเอ็น
อืม
ไอเทลไอลิงเนี่ยที่เรียกเพื่อนลิงก์กันหมดนะครับเพราะฉะนั้นผมกำลังบอกว่า
ครับ
ตลาดแบบนี้นะเลือกเล่นได้นะครับเพียงแต่ว่ามันต้องอยู่ในแบบ in trend หน่อย นะอย่าไปนอกกระแสนะครับพยายามโหนไปกับกระแสแล้วกันแล้วก็บอสเอกบอสออสก็นะเตรียมนะสำหรับในหุ้นรอบหน้าผมก็ดูไว้หน่อย ไม่น่าจะตกรถแหละในกระแสต่อไปที่ผมมองนะครับหนึ่งก็คือ
อืม
น้ำมันดิบ
อ่า
นะชัดเจน
อืม
ครับครับ
อยู่แล้วนะครับผมคิดว่าราคามันเดี๋ยว on on off off แหละคนบอกโหเล่นยากมากเลย เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงถามว่า แนวโน้มหลักๆเนี่ยมันมีความไม่แน่นอนอยู่กับสถานการณ์ที่เราก็รู้กันอยู่ในตะวันออกกลางถูกปะ
ใช่
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวก็มารุนแรงเดี๋ยวก็ดูจะเอ๊ะจะเจรจากันเดี๋ยวก็มารุนแรงนะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อืม
ครับแต่ถามว่ามันยังไม่จบในเร็วๆนี้ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่แบบดูแล้วมันจะพลิกกลุ่น และหลังจากอิหร่านมีการโจมตีไปโอเคประเด็นนี้อยู่ในตลาดแล้วผมบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับอุปสงค์อุปทานแบบตรงๆมากนะครับแต่มันเกี่ยวกับ sentimental ของราคา
ครับ
อืมครับ
ซึ่งน้ำมันเนี่ยผมมองว่า rebound แต่ rebound ไกลแค่ไหนเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
อืม
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าพายุนะที่เป็นฤดูมรสุมในฝั่งของอเมริกา
อ่าใช่หนัก
ผม
อืม
เลย
ว่ามันเป็นลักษณะของการปั่นกระแสเพื่อทำราคาแหละเพราะว่าเวลาที่แบบ พายุเข้า นะครับหลายคนบอกเฮ้ยกระทบกำลังการผลิตทีนี้มันไม่ได้เข้าไอ้ตรงฝั่งที่เป็นอ่าว มันไปเข้าในฝั่งที่เป็นอย่างขึ้นฝั่งฟลอริดาอะไรอย่างนี้คนก็อุตส่าห์จะโยงได้อีกนะบอกเฮ้ยอย่างนี้มันมี demand ส่วนเพิ่มมีความต้องการใช้มากขึ้นกักตุนน้ำมัน
อืม
อืมครับ
อะไรอย่างเงี้ยอ้าวเป็นอย่างนั้นไปมันคือบทมันจะเล่นมันก็เอาอ่ะนะครับมันก็เลยแบบลุยๆกันแบบนี้เพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าในกระแสตรงนี้ยังไม่จบและยังอยู่นะฮะแล้วก็หุ้นที่ดูแล้วเนี่ย
ครับ
น่าสนใจกว่าอาจจะเป็นตัวต้นน้ำอย่างปตท.สผ.ปตท.นะผมว่าตัวพวกนี้ยังอยู่ในกระแสกับในเรื่องของพวกตัวราคาน้ำมันดิบที่มีการเก็งกำไรกัน
อืม
ถัดมาเนี่ยถ้าเรามองกันเรื่อง Data Center โอเคทุกคนเห็นภาพกันหมดละ นะครับผมว่าไอตัวกำลังการผลิตไฟในบ้านเราอ่ะในเมื่อมันมีเยอะกว่าที่อื่นในภูมิภาคเนี่ย มันก็เป็น point แหละนะครับที่ต่างประเทศก็คงจะเข้ามาลงทุนกันเพิ่ม
ครับ
เริ่มมาตั้งแต่ Amazon Google เดี๋ยว Microsoft ก็จะตามมา ล่าสุดอย่างวันนี้ก็เพิ่งจะเปิดข่าวไป ชื่ออะไรนะคุณออสคุณเอก
ดาเมกครับ
ดาตา
ดามักไม่รู้นะภาษาเขาดูไบเขาอ่านว่าดามักหรือดาแม็กไม่รู้นะแต่เห็นเขาพูดว่าดามักนะเวลาที่ฟังตอนที่เมื่อเช้าเขาก็พูดในงาน ก็เห็นทางรัฐมนตรีดีก็มาเปิดงานด้วยนะครับก็เป็น่การเซ็นสัญญาลงทุนครั้งหนึ่งซึ่งก็ถือว่าใหญ่ไม่แพ้
ใช
Google เลยนะก็ดามักเองก็ใส่เข้ามา เท่าไหร่30,000 กว่าล้านบาทประมาณ 1,000 ล้านเหรียญเพื่อสร้างในตัวของ
ใช่ครับ
Data Center แล้วก็ตอบโจทย์ให้กับกลุ่มลูกค้าในกลุ่มธุรกิจเขาแล้วก็คนที่จะมาเช่าพื้นที่ตรงนั้นด้วย นะครับซึ่งมันก็เข้าไปกับทางโอเอ็นใช่ไหมที่เมื่อเช้าถึงข่าว นะ
ใช่
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีครับอย่างน้อยก็อาจมีคนสนใจเข้ามาลงทุนในประเทศไทยแล้วก็มีบริษัทจดทะเบียนไทยที่มีศักยภาพในการรองรับนะครับงานแบบนี้ได้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่เป็นด้านบวก
ครับผม
อืม
ผมว่า Data Center ที่มากันเยอะๆอย่างเงี้ยมันเป็นตัวที่พิสูจน์ได้อย่างหนึ่งว่า เขามั่นใจในเรื่องของตัว Infrastructure ของบ้านเราละนั้นอัน
ครับ
อืม
ที่หนึ่งนะครับ
ครับ
เรื่องผู้ประกอบการเรามีความสามารถอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าอย่างโอเอ็นเองเขาก็มีความพร้อมในการให้บริการในส่วนนี้แล้วก็อีกหลายบริษัทที่พร้อมจะเข้ามาเป็นงานก่อสร้างให้ผมว่าก็มีและรวมไปถึงคนที่ขายตัวพวก part ต่างๆขายต่างๆด้วย นะเพราะว่าเราก็รู้กันอยู่ว่าพอ AI มันมาแรงๆมากๆการประมวลผลเนี่ย เวลาเราทำ AI ทั้งหลายมันไม่ได้ประมวลอยู่บนมือถือเราไม่ได้อยู่บนคอมพิวเตอร์เรามันส่งข้อมูลขึ้นไปบน cloud ประมวลผลต่อมา มันต้องใช้ตัว Data Center อีกทีนึงในการที่จะไปรองรับไอ้ตัวของ cloud
ครับ
แต่พอมันประมวลผลกันหนักๆทุกคน
อืมครับ
อธิบายมันจะเห็นภาพไหมวะเดี๋ยวผมพยายามดูอะไรที่มันง่ายๆไปเล่นเกมไหมเกมออนไลน์เกมหนึ่งพวกของ Garena ROV อะไรอย่างเงี้ย ดูหนังก็ได้เน็ต Netflix
เคยเล่นครับ ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยคือทุกอย่างอยู่ข้างบนหมดนะครับหรือแม้แต่เวลา
อืม
อืม
เราจะแปลภาษาอะไรต่างๆเราก็ส่งคำสั่งตรงนี้ขึ้นไปข้างบน นะให้ cloud เนี่ยมันประมวลผลโดยใช้ AI อะไรต่างๆพอเราส่งคำสั่งขึ้นไปว่าสั่งให้มันประมวลเสร็จมันก็จะยิงคำสั่งกลับมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือท่อ นะครับหรือว่า bandwidth นั่นเองพูดง่ายๆเป็นท่ออะไรประเทศไหนท่อใหญ่ได้เปรียบ
ครับ
แต่ทุกคนแห่กันไปคุณเอกคุณทอดนะผมแย่งกันส่งคำสั่งขึ้นไปให้มันประมวลผลถ้าท่อมันเล็กวิ่งไปก็ติด
ติด
ถนนตันนะครับ 4G 5G มีไม่พอมันก็ตันมันก็ตีมันก็ส่งคำสั่งขึ้นไปก็ลงมาอีกทีก็ช้าถูกไหมไอ้นึกภาพ
ครับ
อืม
แบบนี้นั่นแหละคือความสำคัญครับมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วอ่ะไอ้ Data Center Cloud AI แต่เราอาจจะนึกถึงมันไม่ออกไงเฮ้ยมันเกี่ยวข้องยังไงกับชีวิตของเราอันนี้ก็เลยอธิบายเป็นภาพแบบง่ายๆที่จับต้องได้ในชีวิตประจำวันเห็นภาพไหม
เห็นภาพครับ
ง่ายขึ้นไหม
อืมอืม
เนี่ยง่ายง่าย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า เนี่ยพอไอ้ Data Center มันเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เข้ามาลงทุนกัน ชัดเจนอยู่แล้วนะผู้ประกอบการในไทยโปรเอ็นอะไรต่างๆไม่ได้ประโยชน์โรงไฟฟ้าเนี่ย มันจะต้องมี จำนวนของกำลังการผลิตที่เพียงพอด้วย
อ่าใช่
นะครับพอถึงมาไฟมันต้องเสถียร นั้นโรงไฟฟ้าจึงมีบทบาทและมีความสำคัญที่จะเพิ่มมากขึ้นในอนาคต
ครับ ครับ
อืม
นะครับแล้วก็อย่างตัวกราฟเองขึ้นไปแล้วหลายคนก็บอกเอ๊ะอย่างนั้นก็มาดูบีกริม มาดู GPSC มาดู WHAUP ซึ่งก็ไม่ผิดแต่ดูกันกุลก็ได้
อืม อืม
อืม
แต่ว่าดูมันช้านะคืออะไรคนบอกว่าเอ๊ะซื้อกลับไปป่านนี้สบายไปแล้วไม่ต้องมานั่งดูตัวอื่น แต่มันก็จริงนะแต่ถามว่า เราลองให้โอกาสตัวล่างๆดูมั่งก็ได้ครับผมว่าก็ไม่แพ้กันในอย่างตัวของบีกริม
ครับ อืมอืม
ซึ่งเป็นตัวเดียวที่ยังไม่ขึ้นมาทางเทคนิคนะยังไม่ทะลุเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นที่200วันเลย
อืมครับ อ่
อืม
คนอื่นเนี่ยกันกุล
าครับ
WHA UT กับ PTSC ขึ้นไปกันหมดแล้ว
ครับ
อืม
นะผมก็เลยคิดว่าบีกริมเป็นทางเลือกตัวหนึ่งสำหรับคนที่คิดว่าตกรถอยากจะขึ้นรถนะแล้วก็เขาก็ถอยรถมารับอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็รู้สึกทำไมมันช้าจังอดทนหน่อยแล้วกันนะครับผมว่ามันไม่ได้มีอะไรเสียหายในพื้นฐานอยู่แล้วอะเพียงแต่ว่าประเด็นก็คือ
อ่า ครับ
ราคามันอาจจะดูแล้วมัน laggard มากๆมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าซึ่งเท่าที่เช็คมันไม่มีถ้ามันไม่มีผมก็คิด
อืม
why not ทำไมไม่ดูมันก็หน่อยนะครับก็เป็นทางเลือกเอาไว้แล้วกันครับเพราะไฟฟ้ายังไงก็เป็นตัวอุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องแล้วก็เชื่อมโยงกับตัว Data Center นะอันนี้ฝากไว้หน่อยครับนอกเหนือไปจากพวกนิคมอุตสาหกรรมสายไฟในนิคม
ครับ
และพวกโรงไฟฟ้าพวกนี้เป็นตัวที่จะต้องมาใช้เพิ่มขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนแล้ว
อืมอืม
requirement ที่เขาเข้ามาเนี่ยก็คือพยายามไปในเรื่องของตัวพวกพลังงานหมุนเวียน ซึ่งบ้านเราตอนนี้ก็กำลังเปิดประมูลล็อตใหม่อยู่ประมาณ 2-3 พันเมก นะซึ่งพออีกเดือน2เดือนน่าจะรู้เรื่องว่าใครได้งานบ้าง
ใช่ครับ อืม
นะผมว่าหนีไม่พ้นที่พูดชื่อเนมชื่อมาคงได้กันไปคนละเล็กคนละน้อยโดยเฉพาะคนที่เคยเสนอชื่อไปก่อนหน้า
ครับ
แล้วได้งานมาไม่ครบอย่างกันคนอย่างเงี้ย เขาเคยเสนอขอไปแบบยกตัวอย่างขอไป100ก็ได้มา30ผมว่ามันก็
อืม
อืมครับ
มีช่องให้เขาที่จะได้ไอ้70ตรงนั้นคืนกลับมาเป็นการยกตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ผมว่าเป็นตัวที่น่าจับตาดูนะครับแม้ว่าหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยโรงไฟฟ้า บาทมันแข็งได้ประโยชน์ไปแล้วใจเย็นบาทเพิ่งจาก37ลงมา32ตอนนี้เพิ่ง33มันก็ยังทรงๆอยู่เลยมันยังไม่ได้แข็งไปเขาเรียกว่ามันยังไม่ได้อ่อนยั่วไปขนาดว่าจาก33ไป35 37 ถูกปะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าไอ้ตรงนี้มันยังอยู่กับเรา
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มองว่ามันได้ประโยชน์นะอันนั้นคือที่หนึ่งอันที่สองราคาน้ำมันดิบหลายคนก็บอกเฮ้ยมันกำลังขึ้นหรือเปล่าเห็นเมื่อกี้วิกิตก็บอกมันจะ
อืมอืม
rebound นี่ ก็ใช่
อ่า
แต่ใจเย็นคือมันเพิ่งจะ rebound มันยังไม่ทันทะลุ85 90เลย นะครับมันเพิ่งจะเริ่มมันจากข้างล่างเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไปแหละน้ำมัน rebound แต่มันก็ไม่ได้ rebound ขนาดว่าไกลมากหรอกเพราะว่าไอ้ข่าวที่มันเข้ามาเป็น sentimental มันไม่ใช่มาจาก fundamental มันก็คงจะได้ราคาได้ไม่เยอะแต่อย่างน้อยคือราคาน้ำมันมีโอกาส rebound แหละนะครับเล่นเก็งกำไรได้
ครับ
แต่มันไม่ได้ขึ้นไปสูงจนแบบว่าโอ้โหกระทบกับพวกโรงไฟฟ้าทั้งหมด
อืม
อื
นะเป็นไอเดียเพราะฉะนั้นผมว่าไอ้ตัวต้นทุนยังไงมันก็ลงนะครับแล้วก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ได้ประโยชน์จากนี้แหละธีม
ม
Data Center นะอันนี้ยกตัวอย่างมา2ธีมนะที่เหลือก็จะเป็นพวกกลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับดอกเบี้ย
ครับ
นะครับซึ่งอาทิตย์หน้าเนี่ยทางคณะกรรมการกำกับนโยบายทางการเงินน่าจะมีความชัดเจน
อืม
นะว่าออกมาแล้วไม่เป็นเอกฉันท์อยู่แล้วล่ะนะครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยคือผมว่า อยากจะลงกันเนี่ยแต่ว่าขอรอหน่อยแล้วกันนะก็รอสัก
อืม
อืมครับ
ธันวาก็ได้ก็ไม่เร็วไม่เป็นไรหรอกครับจะช้าจะเร็วนะครับแล้วก็การลงเนี่ยถ้าเป็นลงธันวาจริง ก็ดีถ้าลงเร็วก็ยิ่งดีอาจจะเป็น positive surprise ก็ได้มารอลุ้นกันครับว่าดอกเบี้ยเอาอย่างไร
อืม
rate sensitive เนี่ยถามว่าต้องซื้ออะไรผมก็นึกถึง
ครับ
หลายคนก็บอกว่าสินเชื่อจำนำทะเบียนเช่าซื้อ
ใช่เห็นวันนี้ราคาก็วิ่งกันอยู่พี่
ก็ใช่ MTC ก็ดีนะครับผมว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็น choice
ครับ
นะแล้วคุณภาพสินเชื่อเขาก็ดูดีขึ้นตามลำดับ
อื
สวัสดิ์ก็ได้แบงก์ก็ควรจะต้องขึ้น
ม
เพราะผมอย่างที่อธิบายนะครับว่าแบงก์เองไปลองดูให้เดินเคาน์เตอร์แบงก์บอกว่าฉันเอาเงินมาฝาก นะต้องโอ้โหต้อง30 ล้านถึงจะได้ดอกเบี้ยสูงสมัยนี้นะไม่งั้นนี่ต่ำกว่านั้นลงมานี่ดอกเบี้ยแบบเปอร์เซ็นต์กว่าแล้วก็หลายแบงก์ก็ปรับดอกเบี้ยลงมาก็หมดแล้วด้วยนะครับแม้ว่าจริงกันฝากแบบเข้าไปเยอะๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังบอกว่าแบงก์รู้ตัวแล้วปรับตัวไปแล้วว่าดอกเบี้ยฉันลงแน่
ครับ
นะครับเขาก็เลยเริ่มปรับต้นทุนกันก่อนเลยครับเริ่มจากอะไรที่มันปรับยากๆพวก fix นะบัญชีฝากประจำอะไรทั้งหลายก็เริ่มมีการโลโอเวอร์กันแล้ว ก็เลยมองว่าไอ้ส่วนต่างดอกเบี้ยของแบงก์ไม่น่าจะกระทบครับแล้วก็การลดดอกเบี้ยก็ไม่น่าจะมี
อืมครับ
impact อะไรมากด้านตรงกันข้ามเนี่ยเอาดอกเบี้ยลงมาสักหน่อยนึงนะหนี้ครัวเรือนช่วยได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็พยายามเอาจริงเอาจังนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้ทางออมสินเนี่ยระบายออกมาผ่าน AMC ตั้งกับแบมนั้นก็เป็นเทรนที่แนวโน้ม NPL มันควรจะบริหารจัดการได้ดีขึ้นกว่าเดิมครับนะแบงก์ก็ยังน่าสนใจสินเชื่อบุคคลจำนำทะเบียนน่าสนใจถ้าจะเล่นกับสามเล่นกับเรื่อง
อืม ครับ
rate sensitive ไม่ได้กระแสตลาดอยู่แค่นี้ครับสามเรื่องนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราไปจับกระแสผิดบอกว่าเฮ้ยฉันไปซื้อปตท GC อันนี้ก็เรียบร้อยเลยถูกป่ะ
ครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสมันมาก็ไปกับกระแสครับอย่าไปสวนกระแสโหนไปกับกระแสแค่นั้นเองครับ
ใช่
อื
อืม
มครับผมดูแล้วมีอะไรปัจจัยต้องระวังไหมครับสัปดาห์หน้า
ก็ ระวังผมว่าระวังก็คือ หุ้นที่มันขึ้นมาเยอะๆรอบนี้ไล่ขึ้นไปจนแบบโอ้โหเยอะมาก
ครับ
ก็ระวังไว้หน่อยแต่ผมก็ไม่รู้มันจะขึ้นต่อหรือเปล่านะครับผมอาจจะบอกแล้วขายหมูก็ได้
อืม
อย่างพวกดับเติมอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับแต่ถามว่ามันจะขึ้นต่อได้มันก็ขึ้นแหละแต่เชื่อว่าถ้ามันพักก็ไม่ได้เยอะมันจะเป็นตัวที่ประคองอินเด็กซ์ คือลงไม่น่ากลัว
ครับ
นะครับกำลังจะบอกว่าหุ้นที่ไล่มาเยอะๆระวังหน่อย
อืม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 
อย่าไปไล่มากแต่มันพักแน่แต่พักก็คงไม่ได้ลึกมาก นะครับแล้วก็หมุนมาดูหุ้นตัวที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกระแสเดียวกันตัวสำคัญไปดีกว่าครับแนะนำแบบนี้แล้วกัน นะมีอะไรน่ากังวลไหมผมว่าหุ้นไทยไม่ลงอ่ะแข็งโป๊กขนาดนี้
ครับ อ่า
กดยาก ความเสี่ยงแบบสังเกตเขาลงกันเราก็ไม่สนน้ำมันลงกันสผ.ก็เริ่มไม่ลง
อืม ครับ
กดไม่ลงครับ
อืมอืมอืม
นะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับสำหรับหุ้นไทยในระยะสัปดาห์
ครับครับ
อืม ครับ
สุดท้ายนี้อยากให้พี่กิตแนะนำหน่อยฮะว่านักลงทุนควรจะ ถือเงินสดเท่าไหร่หรือว่าจังหวะนี้ก็คือทยอยสะสมได้เลยฮะ
ก็สะสมหุ้นที่ไม่ได้ไล่ราคาแล้วกันพยายามอย่าไปเคาะไล่ราคา
อืม
ผมว่าน่าจะเอาตัวรอดได้กับตลาดที่มันตอนนี้ฟื้นขึ้นมาทำ new high ในรอบ 14 เดือนแล้วผมหวังว่านะเดือนหน้าจะมี
ครับ
new high ในรอบ 15 เดือนหรือไม่ new high ก็ประคองตัวให้ได้ก็โอเคแล้วน่าลุ้นครับ
อืม อ่ะ
อืม
โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่วิกิตมากนะครับ
ก็หยุด 3 วันนะครับเดินทางท่องเที่ยวกันอย่างปลอดภัยแล้วก็กลับมาสู่ตลาดกันใหม่ในสัปดาห์หน้าซึ่ง ก็อย่างที่บอกมีความเสี่ยงไหมมีการปรับฐานไม่น่าจะลึกครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะ ไต่ระดับขึ้นไปได้ซอยลึกหน่อย
ครับ
นะก็ค่อยเดินไปแล้วกันเดี๋ยวน่าจะถึงปากซอยแล้วนะครับ
นิดเดียวนิดเดียวอีก 30จุด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับช่วยๆกันซื้อเดี๋ยวก็ถึง
อ่
ครับ
<laughs>
า
วันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่ครับ
ขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ครับ